สวัสดีครับ วันนี้ผมไอซ์นะครับจาก Mazda by Ice นะครับช่อง Mazda by Ice ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยของไอซ์จะอยู่ที่ มาสด้า พระนครสาขาเกษตร-นวมินทร์เดี๋ยววันนี้ กระแสกำลังมา CX-3 ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เมื่อปี 2023 นี้ เดือนกันยายนนี้ที่งาน Big Motor Sale นะครับเป็นตัวปรับอุปกรณ์ แต่งหน้าทาปากให้มันดูหรูหราทันสมัยโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เดี๋ยวไอตัว CX-3 Sport Lux ตัวนี้ครับ ราคา 970,000 บาท จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ โอเคมาดูในส่วนของด้านนอกกันก่อนเลยนะครับ คือตัว body เนี่ย จะเป็น body เดิมเหมือนตัว CX-3 เมื่อปี 2022 นะครับ แต่ว่าตัวคิ้วต่างๆรอบคันเนี่ยครับ ทาง Mazda เขาจัดเป็นตัวสีดำเงาให้นะครับ ตัวซุ้มล้อรอบคันเลย รวมถึงแผงกันกระแทกข้างประตูแบบนี้ ยาวไปถึงตัวกันชนหลังเลยนะครับ ที่เป็นดำเงาของเดิมจะเป็นดำด้าน แต่ตัวดำเงาตัวนี้ครับ จะอยู่เฉพาะตัวท็อปคอมฟอร์ตและตัวพิเศษ SPORT LUXE แบบนี้สำหรับตัว SPORT LUXE ที่ลูกค้าเห็นชัดเจนเลยก็คือจะเป็นตัวเขาทำหลังคาสีดำ Brilliant Black เข้ามาให้นะครับ ในราคาค่าตัว 970,000 บาท การทำหลังคาดำตัวนี้ไม่ใช่การ wrap สติกเกอร์นะครับ จะเป็นการทำสีตัวรถเลย ไอ้ลองเปิดดูตัวรถเหมือนเขาทำสี2ทีนะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตจากตัวขอบประตูและเสากลางนะครับ ตัวนี้ เหมือนตัวรถเนี่ยเขาจะทำสีดำออกมาก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วค่อยทำสีตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการอีกทีหนึ่งรุ่น SPORT LUXE แบบนี้ของ Mazda จะทำมาเพียง4สีเท่านั้น อันนี้ที่เราเห็นอยู่เป็นสีใหม่ Aero Grey สีเทา Aero Grey ตามสมัยนิยมสมัยนี้นะครับ แล้วก็จะมีสี Platinum Quartz สีแดง Solid Crystal สีเทา Poly Metal Grey จะมีเฉพาะ4สีนี้เท่านั้นถ้าลูกค้าสนใจตัว Sport Lux ราคา 970,000 บาท ตอนนี้ มาสด้าเขาเปิดตัวมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ 1.79% ลูกค้าต้องดาวน์ 25% นะครับ ผ่อน 4 ปีจะได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 1.79% ตัวนี้เลย สำหรับลายล้อแม็กมีการเปลี่ยนลายเป็นไซส์ 18 นิ้วเท่าเดิม ยางโตโยเหมือนเดิมนะครับ แต่เขาเปลี่ยนดีไซน์เป็นล้อเป็นแบบใบพัดนะฮะดีไซน์ใบพัดทำให้รถดูมีการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าตลอดเวลา นะครับ แล้วก็ในขณะที่ล้อหมุนเนี่ยมันจะเหมือนใบพัดนะครับเขาเรียกล้อแม็กลายใบพัดตัวนี้เป็นล้อแม็กดีไซน์ใหม่ที่ได้เพิ่มขึ้นมา เฉพาะตัว Comfort และ Sport Lux ในปี 2023 นี้ตัวปรับอุปกรณ์แต่งหน้าทาปากให้ดูทันสมัยมากขึ้น ในส่วนของอุปกรณ์ ออปชันฟังก์ชันต่างๆ เขาทำให้เป็น SUV รุ่นเริ่มต้น SUV ไซส์เล็ก ที่ราคาจับต้องได้และคุ้มค่ามากที่สุดในตลาด ไอราคาเนี้ยที่ลูกค้าจ่ายจะได้ฟังก์ชันออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวไอพาไปดูกันครับ เริ่มกันที่ตัวกล้องด้านหน้าตรงกระจกบังลมหน้าตัวนี้นะครับ เขาสามารถอ่านวัตถุข้างนอกได้ ไอตัวเนี้ยเอาไว้อ่านรถด้านหน้าเผื่อในกรณีมีรถด้านหน้าของเราเบรกฉุกเฉินนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ของเขาจะอ่านได้เป็น ตัวรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และคนเดินถนน 3 อย่างเลยนะครับ เพราะว่าเบรกอัตโนมัติ ใช้กล้องตัวนี้สำหรับบางยี่ห้อจะอ่านเจอเฉพาะรถยนต์ แต่ซอฟต์แวร์มาสด้าตัวนี้อ่านเจอทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และคนเดินถนนนะครับ ในความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าระบบเขาอ่านเจอเขาสามารถเบรกหยุดอัตโนมัติช่วยเหลือเราฉุกเฉินได้ทันที ก็เป็นความปลอดภัยที่ Mazda ใส่เข้ามาให้เพิ่มเติมตามๆกันมากับน้องเล็ก Mazda 2 นะครับ ตอนนี้ CX-3 มีแล้วในรุ่น Base Plus ขึ้นไปราคา 830,000 บาทนะครับ แต่รุ่นที่เราดูอยู่จะเป็น Sport Lux นะครับ ตัวท็อปเกรดของเขาสุดเลยเป็นรุ่นพิเศษหลังคาดำ ส่วนไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED เหมือนเดิม แต่ความสามารถพิเศษของเขาที่เพิ่มขึ้นมาในปีนี้ในตัว Sport Lux จะเป็น High Beam Control ก็คือไฟสูงอัตโนมัติ ในขณะที่ลูกค้าขับความเร็วสูงในทางโล่งทางต่างจังหวัดนะครับ ในขณะ ที่แสงไม่พอลูกค้าขับความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ไฟหน้ารถคันนี้ จะส่องสว่างเป็นไฟสูงให้เราอัตโนมัติ สูงจะเห็นยอดต้นไม้นู่นเลยนะ ก็คือเหมือนเราเปิดไฟสูงนะครับ แต่เขาก็ใช้ร่วมกับกล้องด้านหน้าบังลมกระจกบังลมที่ไอแจ้งเมื่อกี้ ถ้ารถคันนี้เขาอ่านเจอวัตถุด้านหน้า ตัวรถจะปรับในการอ่านวัตถุด้านนอกนะฮะ
นะครับเป็น
ในกรณีเราใช้ไฟสูงอยู่จะได้ไม่ไปรบกวนเพื่อนร่วมถนนนะครับ ส่วนของระบบเบรกอัตโนมัติที่แจ้งเมื่อกี้ว่าใช้ตัวกล้องนะครับ จะเป็นในความเร็วต่ำไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตัวนี้มีเรดาร์ในโลโก้ด้านหน้าแก้วตัวนี้ด้วยนะครับ ก็จะแจ้งเตือน สถานการณ์ฉุกเฉิน ก่อนเราจะ ชนรถด้านหน้าและช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ ในตัวท็อปตัวนี้มีทั้ง Smart City Brake Support แล้วก็ Smart Brake Support System ให้ 2 ระบบเลยทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง พอมาเห็นโลโก้แก้วด้านหน้าแบบนี้ครับ <coughs> แน่นอนเพิ่มเติมตัว Adaptive Cruise Control Cruise Control แบบแปรผันความเร็ว รักษาระยะห่างตามรถคันหน้าได้ด้วยนะครับ อันนี้ในส่วนของด้านหน้าที่เราเห็นชัดเจนก็จะเป็น 2 จุดนี้ตัวชุดไฟหน้าที่ฉลาดมากขึ้น ตัวเบรกอัตโนมัติต่างๆ ดีไซน์ทันสมัยมากขึ้น คิ้วโป่งล้อดำเงา หลังคาสีดำ Brilliant Black เป็นรุ่นพิเศษ Sport Lux ส่วนไฟตัดหมอกจะมีเฉพาะรุ่น Sport Lux แบบนี้นะครับ เป็น LED สีขาวมีมาให้เลย ตัวคิ้วกระจังหน้าจากเดิมจะเป็นของโครเมียม รุ่นนี้เขาทำเป็นสีดำมาให้พร้อมกับซี่กระจังหน้าด้านใน ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำมาให้นะครับ ในส่วนของกล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันมี 4 จุดด้านหน้า ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับ แบบนี้มีมาให้เลยตั้งแต่ตัว Comfort ของปีที่แล้วไม่ได้เพิ่มเติมอะไร เป็น SUV รุ่นที่ออปชั่นครบครันมาให้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนหลังคาดำด้านนี้ ก็เสาอากาศครีบฉลามพร้อมหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้ามีมาให้ นะครับ ชิ้นส่วนด้านนอกตัวเสาประตูกับสปอยเลอร์หลังเนี่ย จะเป็น Piano Black ดำเงา ให้ความหรูหราแบบนี้มาเลยนะครับ ในรุ่น Comfort กับ Sport Lux กระจกมองข้าง ไม่ว่าลูกค้าจะออกรถสีอะไร เขาจะทำเป็นสีดำมาให้เหมือนกัน ลืมแจ้งเมื่อกี้สี Brilliant Black ตัวนี้ไม่ใช่สีดำ Jet Black ของตัวรถสีดำของ Mazda นะครับ ถ้าลูกค้าเคยเห็นสีดำของ Mazda มันจะมีประกายเพชร แต่ตัวนี้มันจะเป็นดำสนิทเลย ให้มัน match กับคิ้วโป่งล้อที่เขาทำมาใหม่ ตัวคิ้วโป่งล้อเนี่ย ก็จะใช้งานง่ายมากขึ้น ถ้าลูกค้าที่เคยใช้ตัว CX-30 หรือ Crossover ต่างๆ ถ้ามันเป็นสีดำพลาสติกนะครับ แล้วเกิดเป็นรอยขึ้นมา มันจะ service ดูแลค่อนข้างลำบาก พอมันเป็นสีดำเงาแบบนี้ครับ ถ้ามันเป็นรอยขึ้นมาเราเพียงแค่ทำสีเท่านั้นเองก็จะใช้งานง่ายมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับ CX-3 ที่เป็นคิ้วดำเงาในตัวใหม่แบบนี้ ชุดไฟท้ายก็จะเป็น LED Signature Style ตามสไตล์ของ Mazda เป็น LED เส้นขีดมาถึงด้านท้ายแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟวงกลมลากยาวถึงด้านข้าง เป็นดีไซน์แบบลูกสูบของเครื่องยนต์ของ Mazda ที่เขาดีไซน์ออกมานะครับ ท่อไอเสียในเครื่อง 2000 Skyactiv บล็อกนี้ Mazda จะให้เป็นท่อไอเสียคู่จริงๆมาเลยนะครับ พร้อมท่อไอเสียสแตนเลส ตัวด้านดีไซน์กันชนท้ายก็จะไม่ได้เรียบไปเลยซะทีเดียวนะครับ จะยังมี curve คล้ายๆ diffuser อยู่นิดนึง ส่วนด้านหลังเหมือนที่แจ้ง เซ็นเซอร์หลัง 4 จุด พร้อมกล้องรอบคันมาให้พร้อมเลยนะครับ คันนี้เป็นรถทดลองขับนะครับ ตัวจริงลูกค้าอยากเห็นตัวจริงลองทักไอซ์เข้ามาในไลน์ก่อนได้ดูสีจริง ลองขับจริงก่อนได้ที่มาสด้าพระนครสาขาเกษตร-นวมินทร์เลย เดี๋ยวไปเปิดดูด้านหลัง เปิดมาพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายได้พอสมควรตามสไตล์รถ SUV ไซส์เล็กนะครับ ก็สามารถพับเบาะแยกได้อีก 40-60 ในกรณีที่ต้องการขนสัมภาระเยอะมากกว่านี้นะฮะ ส่วนในตัวนี้ยางอะไหล่จะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเขานำพื้นที่ไปใส่ซับวูเฟอร์ของ Bose ตัวนี้อัปเดตเพิ่มเติมในตัว Sport Lux จะได้เครื่องเสียง Bose 7 ตำแหน่งพร้อมซับวูเฟอร์มาอย่างนี้เลย แล้วก็ในส่วนของอะไหล่ที่ไม่มีเขาจะให้ชุดพร้อมน้ำยาปะยางฉุกเฉินมาให้อยู่ด้านนี้นะครับ หรือในกรณียางแตกที่ปะไม่ได้จริงๆ ทาง Mazda มีบริการ Roadside Service 3 ปี 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศไทยไม่จำกัดระยะทางให้ลูกค้าอยู่แล้ว อันนี้ที่เป็น detail เล็กๆ น้อยๆ ที่ Mazda ให้มา ไฟส่องสว่าง สัมภาระด้านท้ายในกรณีเราหาของตอนกลางคืน แผ่นปิดสัมภาระด้านท้ายมีมาให้เรียบร้อย สามารถนำออกได้นะครับ ในกรณีเราจะขนของสูง แล้วติดแผ่นปิดสัมภาระด้านท้ายตัวนี้ถอดออกได้นะฮะฝาท้ายเป็นระบบแมนนวลมีโช้คให้ทั้งซ้ายและขวา ถ้าซูมเข้าไปจะเห็นโลโก้ของโชว่าอยู่ ก็จะเป็นแบรนด์ผลิตเรื่องของโช้คโดยเฉพาะนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าไม่ใช่ขออภัยครับ ฝาท้ายเป็นสวิตช์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีปุ่มล็อกให้ด้วย แล้วก็เวลาปิดประตูมีมือจับให้ เผื่อว่าอย่างช่วงนี้ในกรณีฝนตกบ่อยๆ ท้ายรถเราจะเปื้อน เราไม่ต้องเอื้อมไปหยิบตรงขอบฝากระโปรงให้มือเปื้อน เราสามารถปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็น detail ที่ มาสด้าใส่ใจเข้ามา เดี๋ยวไอซ์พาไปดูออปชันฟังก์ชันภายในกันต่อครับผม อันนี้เริ่มจากการเข้ารถยนต์นะครับ ก็ตัวนี้มีปุ่ม Smart Entry ให้ตัวนี้นะครับ ใช้พร้อมกับกุญแจ Keyless ตัวกุญแจ เราจะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็รุ่นนี้จะมีสวิตช์เปิดล็อกและปิดล็อก แต่ว่ามันก็มี Smart Entry อยู่แล้วแหละ ใช้ปุ่มยางตัวนี้ปุ่มยางตัวนี้ Mazda จะให้มาประตูคู่หน้าซ้ายขวาเผื่อว่า เราจะไม่ได้เข้าไปเอาของ ตรงที่นั่งผู้ขับขี่ เราจะไปเอาของด้านนู้น เราก็ไม่ต้องเดินอ้อมหรือควักกุญแจมานะครับ มีปุ่ม Smart Entry ตรงมือจับประตูด้านคนนั่งให้อีกปุ่มหนึ่ง ในส่วนของเบาะตัวคอตัว Sport Lux ตัวนี้สามารถ Memory เบาะได้จากตัวกุญแจรีโมทตัวนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาอะเป็นเบาะไฟฟ้า ปรับ8ทิศทางนะครับ ไม่ใช่40ทิศทาง เพราะว่าวันนี้เป็น 1 2 3 4 5 6 5 6เนี่ยคือช้อนน่องตัวนี้ ตามสรีระท่านั่งของผู้ขับขี่แต่ละท่าน 5 6 แล้วก็ 7 8 เอนปกติ 9 10 ก็คือ ตัวเบาะตัวนี้ตัวที่มันโดนหลังเราอะนะครับ จะสามารถนูน และยุบได้ด้วยตามสรีระหลังของผู้ขับขี่แต่ละท่าน ขับทางไกลไม่มีปวดหลังแน่นอน ปรับดันหลังได้เลย ส่วนดีไซน์ตัวเบาะ ก็เขาจะเลือกใช้วัสดุหนังแบบใหม่นะครับ เป็นโทนสีดำตัดกับผ้าแกนลัก suede ก็คือคล้ายๆหนังกลับนะครับ เป็นผ้าอย่างดีแบบนี้ นะฮะพร้อมกับเพิ่ม detail ตัวลายลูกศรตัวนี้ ทั้งตัวพนักพิงด้านบนและด้านล่างเลยนะครับ ที่บอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ก็คือตัว texture ของตัว ข้างเบาะเนี่ย จะเป็นหนังสีดำลายจุดเดินได้สีเทา แล้วก็เป็นตะเข็บ2ชั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวถอยออกมาหน่อยกล้องไม่โฟกัส โอเคอันนี้ครับเป็นตะเข็บ2ชั้น เป็นเดินได้ด้วยสีเทา detail รายละเอียด Mazda ปราณีตอยู่แล้วนะครับ รวมถึงแผงประตูด้านข้าง เป็นหนังสีเทา แต่ไม่ใช่เทาจืดๆ เป็นลายจุดให้มันคล้องกับตัวเบาะนั่งนะครับ แบบนี้เลย ตัว พนักพิงแขน นะครับ ทั้งคันเลยนะ จะได้เป็นหนังสีดำเดินด้ายสีเทาแบบนี้ เห็นไหมฮะมาสด้าใน detail ทุกๆรายละเอียด วัสดุไม่เรียบโล้น มี texture ให้มันมีดูมีลูกเล่นทุกชิ้น อย่างสวิตช์กระจกตัวนี้ให้มาคล้ายๆลายคาร์บอน Kevlar พร้อมกับกระจก 4 บาน ออโต้ขึ้นลง บานคนขับ พร้อมกันหนีบ นะครับ รถวิ่งล็อกประตูอัตโนมัติให้เลยนะครับ ส่วนสวิตช์กระจกก็ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้อยู่แล้ว ให้ลูกค้าดูโลโก้ด้านนี้ อันนี้คือไฮไลท์ของตัว Sport Lux ที่เพิ่มเติมขึ้นมา ลำโพง Bose แบรนด์ของเยอรมันที่เข้ามาอยู่ในรถญี่ปุ่น 7 ตำแหน่ง ราคา 970,000 บาท ได้เครื่องเสียง Bose แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของตัว Sport Lux อีกอย่างหนึ่ง ถ้าลูกค้าไม่สังเกตจะไม่ทราบ ตัวคอนโซลบล็อกคอนโซลชิ้นนี้นะครับ ด้านบนจะไม่เหมือนทุกรุ่น Base Base Plus Comfort จะเป็นดีไซน์เรือนไมล์ ที่ครอบเรือนไมล์แบบหนึ่ง อันนี้ดีไซน์โค้งพร้อมลายตะเข็บแบบนี้ เฉพาะตัว Sport Lux แล้วก็มาพร้อมกับ Active Driving Display บอกข้อมูลการขับขี่ นะครับ เลขดิจิตอลตัวนี้สามารถบอก Adaptive Cruise Control ว่าเราเซตไว้เท่าไหร่ เราวิ่งความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็ Blind Spot Monitoring ที่แจ้งเตือนรถมามุมอับซ้ายขวานะครับ โดยที่เราไม่ต้องหันไปเหลือบมองกระจกมองข้างว่ารถมาไม่มา หรือสัญญาณสีส้มเขาเตือนหรือเปล่า ตัว Blind Spot Monitoring ของ Mazda เขาจะแจ้งเตือนตรง Active Driving Display ตัวนี้ให้เลยนะครับ ตัวพวงมาลัยหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้มาดูไฮไลท์ที่เพิ่มเติมสำหรับ CX-3 ที่เปิดตัวใหม่ตัวนี้กลายเป็น Adaptive Cruise Control แล้วนะครับ ชื่อเรียกของ Mazda จะเรียกว่า Mazda Radar Cruise Control แต่ก็นั่นแหละครับ ศัพท์ทั่วไปก็คือ Adaptive Cruise Control ก็สามารถเปิดระบบ ปิดระบบ สามารถตั้งระยะได้ ข้อมูลการขับขี่ที่เราจะเซตเนี่ยนะครับ จะขึ้นตรง Windshield Active Driving Display นี้ด้วย นะครับ ด้านขวาที่เพิ่มมาอันนี้เปิดปิดเห็นไหมฮะ บอกข้อมูลการขับขี่เราด้วย แล้วก็ย้ำเตือนที่เรือนไมล์ตรงนี้อีกที โดยที่เรา ไม่ต้องละสายตาจากถนนครับ เรารู้ข้อมูลต่างๆ ว่าเราเซตว่าค่าอะไรไว้เท่าไหร่ วิ่งเท่าไหร่ Blind Spot Monitoring รถมาซ้ายขวา อันนี้คือประโยชน์ของ Active Driving Display ตัวนี้ที่มีเฉพาะ Mazda เท่านั้นนะ เท่าที่เห็นช่วงเวลานี้ ส่วน detail เห็นไหมฮะ มาสด้า ทำ หนังสีเทาลายจุดนะครับ detail ใหม่ที่สวยงามมากขึ้น ตัดกับสี copper ได้สี copper ก็คือสีทองตัวนี้ Mazda Proudly Present ให้มันดูหรูหรา match มากขึ้นเป็นเขาแจ้งว่ามันเป็นรุ่นแรกนะที่ Mazda ใส่สี copper ตัวนี้เข้าไป ใหม่สุดๆ ในเรื่อง interior วัสดุ ภายในที่ Mazda ให้มาตัวนี้นะครับ อันนี้เรามาลองดูประโยชน์ของเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคันที่ Mazda ให้มา ลูกค้าบางท่านขับรถคล่องแล้วกะระยะแม่นแล้วก็โอเคครับ แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะช่วย ในเราได้ ในชีวิตประจำวันอย่างเช่น อันนี้เราพยายามเข้าใกล้รถคันหน้า ในระยะที่เซ็นเซอร์เขาทำงาน ปุ๊บ พอใกล้ไป เขาเป็นมีเสียงเซ็นเซอร์รอบคันให้เลย และตัดเป็นภาพกล้องหน้าให้ดูว่า รถเราอยู่ใกล้เท่าไหน และพร้อมกับสร้างเป็นภาพ3มิติตัวนี้ให้ด้วย เส้นขีดๆที่เราเห็นด้านนี้สามารถหักเลี้ยวตามพวงมาลัยได้สำหรับมือใหม่ก็อาจจะ ใช้เป็นเส้นกะระยะเวลาเราถอยเข้าจอดได้ อันนี้ก็เป็นกล้องมองหลังนะครับ เห็นไหมฮะ มีทั้งภาพ มีทั้งเสียงและขีดบอกระยะให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ที่เห็น 3 ขีดก็คือ 100 เซน 50 เซน 30 เซนนะครับ จนถึงกันชนท้ายเราเลยสีดำๆขอบตัวนี้นะฮะ ในส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติเช่นเดิมก็คือปรับอุณหภูมิได้นะครับ ไปได้ถึงฮีเตอร์ 32 หรือ 18 25 กลางๆทิศทางลมความแรงลมอะไรต่างๆ รุ่นนี้เช่นเดิมครับ สามารถ Connect Apple CarPlay กับ Android Auto ขึ้นจอตัวนี้ได้แล้วสำหรับ Apple เป็น Wireless เลย แล้วก็แท่นเก็บของวางของตรงกลางตัวนี้สามารถเป็น Wireless Charger ได้นะครับขณะเดินทาง เกียร์ Skyactiv 6 speed นะครับ พร้อมโหมดสปอร์ต เกียร์ Skyactiv เนี่ยมี 6 เกียร์ 6 speed ก็คือสามารถเป็นเกียร์ manual ธรรมดาได้ด้วย change เกียร์ลบบวกตัวนี้ได้เลยสำหรับลูกค้าที่เคยขับเกียร์ธรรมดาจะพอเข้าใจว่าบางทีเราต้องเรียกกำลังโดยการ change เกียร์นะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold Center Commander ไว้คุมจอกลางตัวนี้นะครับ ได้หมดเลย ออปชันอะไรต่างๆที่ Mazda ให้ไประบบ Safety Active Driving Display ความปลอดภัย Smart City Brake Support จะให้เขาทำงานเร็วขนาดไหนนะครับ ระยะใกล้กลางไกลเปิดหรือปิด ใช้ตัวจอตัวนี้ Setting ได้ทั้งหมดเลยนะครับ Departure Warning System รุ่นนี้มีเพิ่มมาให้ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ Driver Attention Alert แจ้งเตือนผู้ขับขี่เมื่อยล้าถ้ามีการ แจ้งเตือนจาก Lane Departure Warning System บ่อยๆ เขาคิดว่าเราจะหลับในหรือ ขับรถติดกันเป็นเวลานานนะครับ อันนี้ฟังก์ชันออปชันอะไรต่างๆ ลองเข้ามาเล่นที่โชว์รูมก่อนได้นะครับ พนักพิงแขนตรงกลางสำหรับ CX-3 มีมาให้ เป็นแบบเปิดโล่งนะครับ เปิดขึ้นมาจะเห็นที่วางแก้วได้ 2 แก้ว พับเปิดปิดได้นะครับ ถ้าเราจะวางแก้วเดียว ชิ้นนี้เราพับเก็บเอาออกได้ แล้ว มาสด้า ทำที่เก็บชิ้นนี้ไว้ให้เรียบร้อยอยู่ข้างบนฝาพนักพิงแขนเรานี่เอง ก็เก็บไว้ ท่านี้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ที่เก็บของขนาดที่ใหญ่ขึ้น ในขณะที่วันไหนเราจะวางแก้วในคอนโซลกลางตัวนี้ 2 อัน ก็นำมาใช้ได้นะครับ ซันรูฟไฟฟ้า มีมาให้แล้วนะครับ สามารถ กระดกขึ้น แบบนี้ก็ได้นะฮะ หรือเปิดทั้งบาน แบบนี้ก็ได้นะครับเผื่อช่วงไหนอากาศหนาวอยากเปิดรับลมหรือตอนกลางคืนอยากเปิดรับแสงให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งขึ้น ได้เลย มีฝ้าปิดทึบ 100% เหมือนรถที่ไม่มีซันรูฟสำหรับแดดบ้านเราไม่ต้องกลัวร้อน เพราะมีฝ้าปิดทึบ 100% มันก็เหมือนฝ้าเพดานนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะตัวนี้ พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังของ Mazda CX-3 ตัวนี้อาจจะไม่ได้กว้างขวางอะไรมาก เพราะว่าเป็นรถ SUV crossover ไซส์เล็กสุดน้องเล็กสุดเลย นะครับ เราได้ SUV ในราคา 8-9 แสน เครื่อง 2,000 คุ้มที่สุดในตลาดนะครับ ด้านหลังวัสดุเบาะหนังก็จะให้เหมือนด้านหน้าเลย พร้อมพนักพิงแขนตรงกลางที่วางแก้วอีก 2 อัน นะครับ สำหรับรถคันนี้เหมาะสำหรับ คนโสดหรือใช้งานแค่คู่หน้า แล้วก็พาเพื่อนไปเที่ยวบางโอกาสนะครับ นั่งหลังได้สำหรับเบาะแถว 2 ของ CX-3 เนี่ยด้วยดีไซน์เขาจะโดนยกสูงกว่าตัวเบาะคู่หน้า เพื่อให้ผู้เดินทางด้วยครับ ไม่เมารถ เพราะว่าเวลาขึ้นไปนั่งครับ ระดับสายตาของ ผู้โดยสารด้านหลัง จะสูงกว่าด้านหน้า เขาจะเห็นด้านหน้าโปร่งโล่งสบาย มีส่วนร่วมในการเดินทางนะครับ ไม่โดน เบาะหลังปิด ทึบแบบนี้นะฮะ อันนี้ให้ดู โดยภาพรวมของคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ของ CX-3 ที่เพิ่งเปิดตัวมานี้นะครับ สวยงามหรูหราปราณีตตามสไตล์ Mazda อยู่แล้ว แล้วก็ตัวเบาะหนังอะครับ ที่ไอ้บอกว่าเป็นเบาะหนังสีดำลายจุด ครอบคลุมมาถึงด้านหลังเบาะตัวนี้เลยนะ นี่ดูใกล้ๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่หนังสีดำเรียบๆจืดชืดปกตินะฮะ detail เล็กๆน้อยๆ วัสดุที่ มาสด้า เลือกใช้คัดสรรมาแล้วอย่างดี สำหรับ มา CX-3 รุ่นนี้มีระบบ Rear Cross Traffic Alert ในขณะเวลาเราถอยหลัง แล้วมีรถกำลังตัดท้ายมา เขาจะแจ้งเตือนเป็นเครื่องหมายตกใจพร้อมเสียงปี๊บๆแบบเมื่อกี้นะครับ ในขณะเราถอยหลังเนี่ยมีรถตัดท้าย เขาจะแจ้งเตือนด้วย อันนี้เป็นคนละอย่างกับเซ็นเซอร์ใกล้ไกลนะ เป็นแจ้งเตือนรถตัดท้ายซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่อง ก่อนออกเดินทางหรือเดินทางในความเร็วต่ำแรกๆเขาจะเป็น กล้องหน้าให้แบบนี้เลยนะครับ ก็ใช้ชีวิตสะดวกสบายปลอดภัยมากขึ้น รถที่มีเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิว CX-3 ตัว SPORT LUXE โดยคร่าวๆ ขาดเหลืออะไรบางจุดยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรืออยากดูรุ่นไหนลองคอมเมนต์ไอซ์กันมาข้างล่างก่อนได้นะครับ เดี๋ยวไอซ์จะทิ้งตารางผ่อนรุ่นนี้ คร่าวๆไว้ให้มันเริ่มได้ตั้งแต่ดาว 5% เลย ลูกค้าสะดวกที่ดาวเท่าไหร่ลองดูในคำอธิบายด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไอซ์ไว้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวไอซ์ลาไปก่อน สวัสดีครับ